หลักฐานถึงพระผู้ใหญ่บางรูปที่เราต้องไปดำเนินการ นะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดังอีก
ถึงขั้น สึกไหม
ก็ต้องสึก นะก็ต้องสึกแต่เดี๋ยวขอเขาจบเคสนี้ก่อน เพราะว่าเราตั้งศูนย์มาเราก็ได้ข้อมูลมาแล้ว
ได้จากศูนย์หรือว่าได้ข้อมูลจากไอขยายผลสีกากอฟ
ไม่ใช่ ได้จากผู้หวังดีเอาเข้ามาให้
เป็นอีกเคสหนึ่งเลย
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หญิงทำให้พระชั้นผู้ใหญ่
ครับ
มากกว่าที่เป็นข่าวนี้สึก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบเรื่องนี้เราพยายามจะทำให้จบเร็ววันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ ถือว่า ศูนย์ได้รับแจ้งข้อมูลแล้วก็ไปดำเนินการ
ระดับสมเด็จเลยไหมท่าน
เอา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 เป็นว่าก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็มีข่าวมีข่าวดังๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ยังอยู่ในสามเพศดูยังไม่ยังไม่สำนึกก็เดี๋ยวเราจะไปไปดำเนินการนะครับ
เปิดมานี่พะโล้เลยใช่ไหม
อืม ก็เอาไปว่าเอาเอาว่าเมื่อเปิดศูนย์แล้วเรามีข้อมูลเข้ามา ที่เป็นประโยชน์เข้ามาแล้วนะครับ
โอเค
รบกวนถึงการกู้ไฟล์โทรศัพท์ของสีกากอฟอะค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมเกือบสองหมื่นไฟล์จริงไหม
อ่าเรา เรากำลังดูเพราะว่า เราจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะสีกากอฟ คุยคุยกับผมอยู่ส่วนว่า ลบข้อมูลไปเยอะ ตรงนั้นเราไม่เห็น แต่ตอนนี้เรากู้ขึ้นมาแล้ว ถ้าเรากู้ขึ้นมามันอาจจะเจออะไรอีกเยอะเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับ
ตอนตอนนี้เส้นเส้นเงินเส้นเส้นเงินจะเชื่อมโยงไปถึงมีการยักยอกบ้างเนี่ยครับตอนนี้วัดอื่นๆที่ตรวจสอบอยู่ครับนอกจากวัดที่อยุธยาแล้วครับ
เส้นเงินใช่ไหม
ที่แต่แต่ว่าเป็นแบบการเอาเงินจากวัดไป
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเพราะเวลาเราดูข้อมูลมาข้อมูลมันเยอะเดี๋ยวให้เขาเปิดดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเค
ฝากถามหน่อยค่ะท่านว่าวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะไป พบพระชั้นผู้ใหญ่ที่วัดพระเชตุพนท่านมีอะไรจะฝากถึงท่านไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวขอคุย คุยประชุมกับท่านผบตรก่อนว่ามีแนวทางยังไงนะครับแล้วเราเราค่อยประสานงาน นะครับแต่ตอนนี้ท่านก็น่าจะรู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง เดี๋ยวเราเราคงจะ นำข้อมูลที่ ที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการ ของของสงฆ์ทั่วประเทศ ว่าการจัดการทั้งหมดเนี่ย มันจะจะสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนจะสร้างความเชื่อมั่นให้ ให้ให้สถาบันพุทธศาสนาเนี่ยมันเดินต่อไปได้ มันต้องเป็นระบบมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรา นั่งประชุมกันเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็มีข้อมูลผุดขึ้นมาหลายเรื่อง ขอประชุมในภาพรวมก่อนให้ท่านผู้บัญชาการผบตรเนี่ยหรือท่านมีการสอบสวนกลางเนี่ย สั่งการนะครับแล้วเดี๋ยวเราคงดำเนินการ อย่างรวดเร็ว